สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ก่อนอื่นเลยโค้ชต้องขออนุญาต ก่อนนะครับว่าวันนี้อาจจะไม่มี รูปแบบ เป็นเห็นหน้าครูโอ๊ตในวิดีโอนะครับนะเพราะว่าครูโอ๊ตผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเสร็จจากคาบครูโอ๊ตเนี่ยก็เตรียมตัวไปชมไลฟ์สดของโรงเรียนของเรามีกิจกรรมวันเด็กนะครับวันนี้นะ นะครับแต่คาบแรกเรียนกับครูโอ๊ตก่อนนะครับวันนี้ป .6 นะครับเรื่องแผนภูมินะครับการอ่านแผนภูมิ นะการออกข้อมูลจากแผนภูมินะครับอ้าวแผนภูมิคืออะไรนะครับบางคนเรียนมาแล้วแผนภูมิเนี่ยหรือเราเรียกกันภาษา ง่ายๆเนี่ยมันคือกราฟนั่นเองนะครับนะการอ่านกราฟ เฮ้ยครูโอ๊ตมันเป็นวิชาคณิตศาสตร์หรือเปล่าใช่ครับมันเป็นวิชาคณิตศาสตร์เพียงแต่ว่า ในทักษะของการอ่านเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนของการอ่านที่เราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลจากแผนภูมินะครับก็ต้องรู้วิธีการอ่านของมันนะครับ เปิดมาด้วยเนี่ยเหมือนวิชาคณิตศาสตร์เลยนะครับ จำนวนของโรงเรียนจำนวนนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนักเรียนป .1 ถึงป .6 เนี่ยนะก็มี จำนวนนะครับมีเส้นจำนวน นะครับข้างที่เป็นเส้นจำนวนนะครับคือข้างที่เป็นแนวตั้งเนี่ยเห็นไหม นะครับตรงนี้คือเส้นจำนวนนะครับคือจำนวนนักเรียน นะแนวนอนนี่คือชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับ ข้อมูลก็คือป .1 มีอยู่70คนนะ70อาจจะเลยไปหน่อยเป็น71คนอะไรอย่างงี้ป .2 มีอยู่60คนป .3 มีอยู่40คนป .4 มี40คนเท่ากับป .3 ป .5 มีอยู่50คนป .6 มีอยู่30คนนี่คือการอ่านแผนภูมินะครับ ก็จะมีเนื้อหาให้เราต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกเพราะว่าบางทีนะครับคำถามที่เขาอยากรู้ไม่ได้อยากรู้เพียงแค่ว่าอะไรมีเท่าไหร่อะไรมีเท่าไหร่ แต่เขาอยากรู้ว่า บางทีเขาอยากรู้ว่า อะไร มีมากกว่าอะไรเท่าไหร่เช่นนักเรียนป .1 มีมากกว่าป .6 กี่คนนักเรียนป .ไหนมีจำนวนคนเท่ากันนักเรียนป .ไหนมีจำนวนคนมากที่สุดนะครับเราก็จำเป็นจะต้องอ่านให้เป็นว่าแผนภูมิแบบนี้มันอ่านอย่างไร นะครับต่อไป กราฟแสดงราคาทองตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็แสดงว่าไอ้ตุ่มๆเนี่ยจุดๆที่เขียนมาเนี่ย มันอันนี้เป็น แผนภูมิเหมือนแผนภูมิเมื่อสักครู่นี้ เรียกว่าแผนภูมิแบบแท่งนะครับ อันนี้เรียกว่าแผนภูมิเส้นนะ เป็นกราฟแบบเส้นนะครับ มันก็จะมีการความจริงมันเหมือนกับแบบแท่งเมื่อกี้นี้แหละเพียงแต่ว่าถ้าสมมติโค้ดเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบนี้นะ ถ้าโค้ด เปลี่ยนสี ถ้าโค้ชจุดไว้ตรง ส่วนหัวของกราฟ จุดไว้อย่างนี้ จุดไว้อย่างนี้ คุ้นยัง นะครับ มันคือกราฟเส้นนั่นเองนะครับโค้ชล่างไม่ตรงนะ ความจริงเส้นต้องตรงนะลูก ถ้าเป็นเส้นกราฟต้องตรงนะ แต่โค้ชล่างไม่ตรงโค้ชไม่มีไม้บรรทัดนะ อ่ะนะครับ สมมติถ้าโค้ชลากจากจุดหาจุดแบบนี้ เอ๊ะ ภาพที่เห็นเหมือนอะไรเลย เหมือนภาพนี้เลยนะครับ เหมือน เนี่ยจุดเหล่านี้ก็จะบอกจำนวนของวันแต่ละวันนะครับ วันจันทร์มีเท่านี้ วันอังคารเท่านี้ วันพุธเท่านี้ วันพฤหัสเท่านี้ วันศุกร์เท่านี้สองกราฟนี้มีวิธีการอ่านเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขียนให้มันเห็นเป็นเส้นเฉยๆนะครับเราก็จะเห็นเวลาที่เราเขียนเป็นเส้นเนี่ย คนอ่านก็จะมาเห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเพิ่มขึ้นเท่านี้ มันลดลงตอนปลายก็ว่าไป นะครับ นี่คือการอ่านเบื้องต้นนะ จุดประสงค์ในการเรียนนะครับ บอกหลักการอ่านแผนภูมิและกราฟได้นะครับนะ อ่านแผนภูมิและกราฟได้นะ และเห็นประโยชน์ของการอ่านแผนภูมิและกราฟนะ แผนภูมินะครับมาดูเนื้อหาของเราแผนภูมินะครับ หรือกราฟเนี่ยนะ หมายถึงรูปภาพรูปเรขาคณิตที่ใช้แทนขนาดของข้อมูลนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่โค้ชบอกเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับ ล้วนแต่เป็นส่วนของข้อมูลหมดเลยนะ แต่ข้อมูลเนี่ยถ้ามาเป็นตัวเลขเนี่ย เราก็จะไม่เห็นภาพถูกไหมถ้าโค้ชเขียนมาเป็นตัวเลขเลยเนี่ยเนี่ยเอาเลขพวกเนี้ย มาเขียนเลยว่าวันจันทร์ 8,700 วันอังคาร วันจันทร์ 9,700 วันอังคาร 9,600 วันพุธ 9,900 เห็นไหมนี่ 9,800 นี่ 11,000 แสดงว่าอยู่ตรงกลางมันก็ต้องมี 9,900 นะครับ นะ ถ้าเราเขียนมาเป็นตัวเลขเฉยๆคนดูก็จะรู้สึกว่ามันไม่เห็นความแตกต่าง แต่พอเรามีเส้นให้ดูว่ามันขึ้นมันลง มันก็จะเห็นความแตกต่าง นะครับ นี่คือหน้าที่ของไอ้เจ้า แผนภูมินะ คือใช้เอารูปทรงมาแทนขนาดนะ แผนภูมิมี 3 รูปแบบคือแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง แล้วก็แผนภูมิวงกลม นะครับนะ แผนภูมิแท่งก็มี 2 ส่วนคือ ชื่อแผนภูมิกับตัวแผนภูมิ นะครับ ชื่อแผนภูมิกับตัวแผนภูมิ นะชื่อแผนภูมิคืออะไรนะครับดูง่ายๆนะ ชื่อแผนภูมิคือ นี่ชื่อแผนภูมินี่ครับนี่คือชื่อแผนภูมิ แล้วไหนคือตัวแผนภูมินี่คือตัวแผนภูมิ นี่ นะครับนี่คือ2ส่วนหลักๆของแผนภูมินะครับส่วนบนคือชื่อแผนภูมิ ส่วนล่างคือ ตัวแผนภูมิ นะครับ ส่วนประกอบหลักๆ2ส่วน และต่อไปการอ่านแผนภูมิแท่งคือสามารถอ่านจำนวนได้จากเส้นแสดงจำนวน เส้นแสดงจำนวนคืออะไรกับเส้นเมื่อกี้นี้แหละ ตัวอย่างการอ่านแผนภูมิแท่งนะครับ นี่เห็นไหมก็มีแท่งมาให้ดูแบบนี้นะครับนะโค้ดเป็นสีก่อน อย่างที่บอกไอ้เมื่อกี้ ไอ้เจ้าเส้นเมื่อกี้มันคือข้อมูลรูปแบบเดียวกันนะครับนะถ้าเราจุดเนี่ยมันก็จะเห็นความแตกต่างทันที ว่าเนี่ยถ้าเป็นแท่งมันก็เห็นเป็นแท่งแท่งแท่งตั้งมาแต่ถ้าเราเป็นจุดปุ๊บจะรู้ทันทีมันมีการตกลงนะมันเท่าเดิมนะมันขึ้นนิดหน่อยแล้วมันก็ลงมาใหม่นะแบบนี้นะครับ เขาบอกแผนภูมิแท่งข้างบนนี้แสดงอะไรคือแผนภูมิแสดงจำนวนนักเรียนแห่งหนึ่งเพราะรู้ได้ไงล่ะรู้จากชื่อแผนภูมินะครับนี่ตอบตรงนี้ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนป .2 กี่คนอ่ะป .2 ดูสิป .2 มีทั้งหมด60คนถูกไหมเขาบอกป .2 มี60คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนรู้ได้อย่างไรล่ะทั้งหมดกี่คนแล้วก็จดสิ อันนี้ล่าง60มันเกิน60ไปแล้ววันนี้80มันอยู่ตรงกลางแสดงว่า70นะครับป .2 มีเท่าไหร่ดูเส้นก่อนมี60ป .3 มี40ป .4 40นะครับป .5 ก็ เลย40มาแล้วยังไม่ถึง60ก็ต้องเป็น50นะครับ แล้วก็ป .6 มี20 20แล้วก็ระหว่างตรง20กับ40ก็คือ30นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็มาบวกกันจนได้จำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับก็เป็น290คนพอดี นะครับ อ่ะสำหรับการอ่านแผนภูมิเนี่ยเนื้อหามันมีประมาณนี้มันมีเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ ก็ มีการบ้าน1การบ้านนะครับมี5ข้อนะมีเห็นไหมการบ้าน5ข้อนะครับแต่มันจะเป็นแผนภูมิที่ไม่ค่อยเหมือนแผนภูมิที่เราเรียนเมื่อกี้เพราะมันจะมีการเปรียบเทียบระหว่างชายหญิงแต่อ่านข้อมูลด้วยวิธีเดียวกันนะครับ บางคนถามว่ายึกๆนี่คืออะไรเป็นการย่นระยะของตัวเลขนะลูกปกติ0ต่อไปจาก0ก็ต้องเป็น1ถูกไหมแต่เราจะมาเริ่มที่50เลยเพราะคนเล่นปิงปองเนี่ยมันมาเริ่มมัน เลขของชุดนี้มันไม่มีเลขไหนต่ำกว่า50เลยเราสามารถเริ่มที่50ได้นะครับ เพราะเพื่อแล้วเราก็ใช้เส้นย่นระยะจำนวนไปแทนที่จะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3จนถึง50แล้วก็มาเริ่มที่50เลยได้นะครับ เป็นการ ย่นระยะเวลาย่นเส้นจำนวน นะ ครูเฉลยสักหนึ่งข้อ กีฬาประเภทใดที่นักเรียนสนใจมากที่สุดเราดูสิเส้นไหนมากที่สุดนะครับเราก็ดูไป รู้ได้ไงล่ะว่าคนสนมากสุดก็ต้องเอาจำนวนคนมาบวกกันนะครับ ปิงปองมี60เลย60แต่ยังไม่ถึง70ก็ต้องเป็น65บวก70นะดูนะ อันนี้เท่าไหร่นะ140 135นะครับนะ เทนนิสก็ต้องเป็น140อ่ะเทนนิสมากกว่านะ เทนนิสมี70ถูกไหมอ้าว75สิ75140แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเกินไหม เกิน75นะครับ ก็ได้เป็น150นะ150อันนี้มี80อันนี้มี75ก็ต้องเป็น10070 80 90 100 110 120 130 140 150นะครับ155 155นะครับ นี่มากสุดอยู่นะ กีฬาก็ต้องเป็น70บวกกับ75นะครับ ก็ต้องเป็น145ฟุตบอลมีผู้ชาย80ผู้หญิงอยู่ที่60นะครับ ก็จะเป็น100